สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ เช้าบ่ายทุกคนวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะวันจันทร์ทุกคนค่ะใจขอโทษขออภัยแกเขียนผิดนะคะทุกคนค่ะก็เลยแก้แล้วเสียดายกระดาษนะคะทุกคน ทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ แยกรอบเช้าและบ่ายส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะตามต่อหรือไม่ทุกคน วันที่ ยี่สิบห้า เข้าจนตกใจพี่น้อง วันหลุดก็หลุดจนใจหายหลุดแบบไม่มีเยื่อใยค่ะทุกคนมาดูกันจะให้เด่นหกและเก้ามาสาม สอง เก้า สี่ เก้า เก้ามาสองเด้งนะคะเข้าคู่ตัวเด่นสอง เก้า เก้า สองแล้วก็เข้าคู่ตัวไม่เด่นเก้า สี่ สี่ เก้ามาตัวเจาะเนาะค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันหนึ่งกับหกหลุดหมดรอบเช้ารอบบ่ายให้สองและเจ็ดมาห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด มาเด่นเจ็ดทุกคนเข้าคู่เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันทุกคนน่าจะได้กันอยู่ไม่ได้ตัวหนึ่งก็น่าจะได้คู่หนึ่งเนาะค่ะทุกคนเนาะ เอากะแล้วแต่ดวงพี่น้องคะดวงเราจะสมพงกันหรือไม่ขึ้นอยู่วาสนาของเราทั้งสองฝ่ายว่าเราจะเกื้อหนุนกันไหมนะคะถ้าถ้าใครเข้ามาแล้วไม่เคยได้เลยแสดงว่า ดวงของเราไม่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันที่ ยี่สิบหก นะคะวันจันทร์จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้รอบเช้าจะได้สี่และหก เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะสี่ค่ะ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สาม สี่ สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า สี่จับให้เหมือนเดิมนะคะทุกคนชอบเพื่อมาเก้า สี่พี่น้อง <laughs> สักครู่นะคะ สี่ หก หก สี่ค่ะ หกค่ะทุกคนหก ศูนย์ ศูนย์ หก หก สาม สาม หก หก สอง สอง หก หก เจ็ด เจ็ด หก หก เก้า เก้า หก หก แปด แปด หกนะคะเด่นรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ขาอยู่ที่เลขศูนย์และสามนะคะทุกคนศูนย์ค่ะ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ค่ะสามศูนย์ศูนย์สาม สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม สามสองเอาสามเก้าเก้าสามฉันพี่น้องเขียนไปแล้ว สามหกหกสามทุกคนขอโทษขออภัยสามสองสองสาม สามเจ็ดเจ็ดสามทุกคนค่ะ ว่าสิเขียนสามหกไปสามเก้าเอาขอให้มาสามเก้าก็แล้วกันเด้อพี่น้อง ว่าสิได้สามแปดบ่ได้ซ้ำนะคะทุกคนไปเขียนสามเก้าแล้วแต่ความมักความชอบเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักสามแปดพี่น้องก็ค่อยตามเอานะคะ มาดูค่ะทุกคนใจก็คือไม่ไม่แก้นะคะ ทุกคนตามไปเลยนะคะ ทุกคนสี่หกศูนย์สามเพื่อเพิ่นมาเนาะพี่น้อง สี่ศูนย์ศูนย์สาม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่สามสามสี่ทุกคน สี่หกหกสี่ หกศูนย์ศูนย์หก หกสามสามหก ศูนย์กับสาม ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สาม สามสี่สี่สาม สามหกหกสาม เอฟ ซี ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ เอฟ ซี ชอบนะคะทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี ดูเผื่อจะชอบนะคะเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองและเจ็ด เจ็ด เลขสองกับเลขเจ็ดนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะตัวเด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และหกเด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดวันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่น สี่ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ หกค่ะ หก สอง สอง หก หก เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์กับสามและสองกับเจ็ดเป็นศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สามค่ะสาม สอง สอง สาม สาม เจ็ด เจ็ด สามประมาณนี้นะคะทุกคนชอบตามต่อได้ไม่ชอบเลื่อนผ่าน สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะสิขาค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะวันที่ ยี่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ